มีการส่งต่อ
ครับผม
ข้อมูล ที่เป็นข่าว
สุขสันต์
นี้นะคะ
วันอังคาร
ได้ส่งต่อนะคะ
ที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ก็ ขอความร่วมมือนะประชาชน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ต้องส่งต่อไปถามเลยแหละว่าอันนี้จริงไหม
อันนี้พามาเที่ยวแต่เช้าตรู่ครับท่านผู้ชม
อันนี้จริงไหม
ขณะนี้เวลาตีห้ากับอีกสี่สิบ
จริง ไหมที่ต้องส่งไปยังกลุ่มไลน์เพื่อนๆหรืออะไรแบบเนี้ย
สี่สิบนาที นะครับ
นั่นแหละค่ะมันก็คือการเป็นเครื่องมือในการส่งต่อข้อมูล
อยู่ที่ บ้านสระตะเคียน
ที่เป็นข่าวลวงข่าว
นะครับหมู่ที่สอง
ต่อไปแล้วล่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็
ตำบลบ้านปรือ อำเภอ
อย่าส่งต่อ
กระสังจังหวัดบุรีรัมย์
อย่าส่งต่อ
นะครับ เราจะมาดูความคืบหน้า
ไป โอเคท่านอ่านดู
ของการ
ต่อนะคะเฉยๆไป
ขุด
รับรู้ไปก็เท่านั้นนะคะ
หนอง ปั้นโคกปั้นนา
เท่านั้นนะคะ
วันที่สามของแปลงนี้นะครับแต่วันที่สามยังไม่ได้เริ่มนะครับ
นะคะ สำนักงาน
แมคโครยังหลับอยู่หรือเปล่า
สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ก็แจ้งมานะคะบทสรุปของ
นะครับ <laughs> แมคโครน่าจะยังหลับอยู่
วัคซีนเนี่ยมีประโยชน์มีประโยชน์และปลอดภัยจริงนะคะโดยผลวิจัยต่างประเทศและก็ในประเทศพบว่าวัคซีนเนี่ย
หลังจากเหนื่อยมา สองวัน นะครับ ไม่ใช่พี่โก้หายไปไหนแล้ว พี่โก้คนขับ
โรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ลดความรุนแรงของโรคส่วนอาการที่รุนแรงที่เกิดขึ้นก็สามารถรักษาได้นะคะ
ตอนนี้พบแต่รถนะครับ ไม่ทราบคนไปไหน
นี่เป็น
งั้นเรา
เสียงของ
ไปดูกันเลย
อุดรธานีนะคะที่ ติดโควิดนะคะติดเชื้อนะคะแต่ว่าไม่ถือว่า
ไปดูสิ
เห็นว่านะคะ
ผ่านมาสองวันแล้วนะครับ วันที่สามยังไม่นับ เพราะว่าวันที่สามยังไม่ได้เริ่มงาน นะครับ เราผ่านมาสองวันแล้ว
นะคะท่านก็ออกมาพูดยาวเลยนะคะ มาถึงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟัง
อ่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน วันนี้อากาศสดชื่นสดใสครับ แน่นอนวันนี้ตีห้า มันก็ต้องสดชื่นสดใสครับ อ่า
วัคซีนละนะคะ
นี่ครับ
พระราชวิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์
ว้าว
วัดทุ่งโพนะคะท่านก็
หนองนี้กี่เมตรอ่ะ
เชิญชวนพระสงฆ์
แต่
ที่ลงทะเบียนจองได้ฉีดวัคซีน
แต่ว่า
โควิด สิบเก้านะคะกลุ่มเป้าหมายมีกลุ่มพระสงฆ์
แต่ว่า
อายุเท่าไหร่จะลง
ไม่มีตะพักนะครับ
เป้าหมายนะคะก็คือ
เอ่อ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ รูปหนองที่เป็นฟรีฟอร์ม
แล้วก็มีรูปตัว
<coughs> ขออภัย
ลงทะเบียนเลย
รูปหนองที่เป็นฟรีฟอร์ม แต่ไม่มีตะพัก
พระสงฆ์
นะครับ โอ้ อันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณห้าเมตรเลยนะครับ โอ้ ลึกนะครับ ลึกมาก จากขอบ จี แอล เดิม จากขอบดินเดิมนะครับ
เริ่มลงทะเบียน
ลงไปถึง
กสน
น่าจะสุดมือไปโคครับ ห้าเมตร หกเมตรอะครับ สุดปลายเล็บเลยแหละ
ในพื้นที่
นะครับ นะครับ
พยาบาล
ส่วนโค้งเว้าสวยงาม นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ วาบมาเป็นคล้ายๆ เอ่อ รูปหนอง หนองนี้คล้ายๆดอกไม้อะครับ คล้ายๆดอกชบา
นะคะแล้วก็ได้ลงทะเบียนใน
นะครับ คล้ายๆดอกชบา
เช่นเดียวกันนะคะ หลายช่องทางค่ะ
ก็สวยงามครับ ตอนนี้เป็นดินเหนียวแล้วนะครับ ดูสังเกตตอนนี้เป็นดินเหนียวแล้ว เนี่ยนะครับ เป็น
อสม
ดินเหนียว
วัดอยู่แล้วนะคะ
เจอดินเหนียวแล้ว โอ้ ก็เก็บน้ำอยู่ครับ ดินเหนียว
เรียน
นะครับ แล้วตาน้ำสูงด้วย อันนี้ เพราะตาน้ำเมื่อวานที่มาดูตาน้ำอยู่นู่นเลย นู่นครับ รอยตาน้ำที่ยังไหลลงมานะครับ
เรื่องของ
ก็จะไหลลงมาเติมเรื่อยๆ แต่ไม่แน่ใจแล้วนะครับ ว่าน้ำจะยังใสอยู่เปล่า เพราะว่าดินเป็นดินเหนียวแล้ว
เรื่องมาดูเรื่องของผู้ใจบุญนะคะเรื่องของผู้ใจบุญ
ตอนนี้ฝนก็ลงดอกอยู่เล็กๆนะครับ เพราะวันนี้พยากรณ์อากาศ
ฉันแวบเข้าไปดู
แจ้งว่าจังหวัดบุรีรัมย์
โรงพยาบาลบุรีรัมย์
มีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับของจังหวัด
จะเห็นภาพที่ มีผู้ใจบุญ้
โอ ก็จะเป็นอย่างนี้
ร่วมบริจาค
นะครับ โอ้ มวลดินเยอะนะครับ มวลดินมหาศาล
ให้กับ
นะครับ มวลดินเยอะมาก
นะคะให้กับโรงพยาบาล
อันนี้ต้อง ต้องมีการย้ายอะครับ ต้องมีการย้ายไปทำโคกอะครับ ถ้าไม่ย้ายไปทำโคก
วานนี้ค่ะเมื่อวานนี้
มันจะสูงไปครับ มันจะสูงไป มวลดินมันจะสูงไป
พ่อค้าสบดี
อันนี้ถ้า ถ้าเอาวางไว้อย่างนี้มันไม่ใช่โคกธรรมดาครับ เขาเรียกว่าโคกสูง
สมทบซื้อ
<laughs> ไม่ใช่โคกธรรมดา
ใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์โควิดสิบเก้า
อ่า นะครับ วันนี้ได้มาเที่ยวแต่เช้าครับ อากาศสดชื่นครับ นี่นะโห หายใจเต็มปอดครับบ้านนอกเรา
ท่านก็ออก
พี อง พี เอ็ม ต่ำกว่ามาตรฐานครับ บางวันเป็นสีเขียวเลยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
โรงพยาบาล
สดชื่นมาก
โดยมีผู้ร่วมบริจาค
ปกติแล้วตอนเช้าๆนี่ผมจะไปวิ่งนะครับ แต่วันนี้เห็น ทำท่าฝนลงดอกก็เลยมาถ่ายทำให้ ท่านผู้ชมได้รับฟัง รับชมกันพร้อมๆกันดีกว่า
เลยเมื่อวาน
อากาศสดชื่น
บริจาคก็คือ คาริซุปเปอร์เซนโด
นะครับ ดูในน้ำฝนยิ้ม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 นะครับ
บริจาค
ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่า
หายใจ รุ่นวีล่าพลัสนะคะแล้วก็ชุด
ก็อันนี้ก็จะเน้นเก็บน้ำอย่างเดียวเลย
อนามัยสองพัน
นะครับ
ชิ้นรวม
จะไม่
ห้าแสน
ไม่เน้นระบบนิเวศ
พันบาทนะคะ
ในหนองแห่งนี้เลย เพราะว่าถ้า
ห้างธนูกิจ
ไม่มีตะพักแล้วเนี่ยครับ ระบบนิเวศจะหายไปเลย
อีกท่านหนึ่งก็คือคุณแม่สมพรเรืองสุขศรีวงศ์
นะครับ แล้วก็
ครัวแล้วก็บริษัทโฮม
เรื่องอะไรนะ ระบบไหลเวียน ระบบไหลเวียนในในหนองน้ำ ระบบนิเวศ ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ สูญเสียไปครับ ก็จะได้ประโยชน์แต่ แต่แค่เพียง
เช่นเดียวกันนะคะ
เก็บน้ำอย่างเดียว นะครับ อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ
วันนาคนสารา
อืม ก็ดูดูกันไปครับ ดูดูกันไป <laughs> ก็แปลกๆดีครับ แล้วแต่
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมี
ช่างแล้วแต่
ไปร่วมบริ สมทบทุน
เอ่อแล้วแต่ช่างครับน่าจะเป็นช่างครับเป็นผู้ออกแบบของแต่ละตำบล
เมื่อวานนี้ก็ยังมีอีกหลายรายนะคะ
นะครับ
เช่นชมรมแม่
เดี๋ยวผมก็ดูมามากครับแต่ก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มัน
ของเราเนี่ย
ไม่มีแต่พัก
ประธานชมรมนะคะเจอุก็คือคุณ
พอเราก็จะเสียประโยชน์อะครับเสียประโยชน์เรื่องเรื่อง เรื่องระบบนิเวศ ในหนองน้ำไป นะครับ ก็เก็บน้ำอย่างเดียว ครับ นี่ครับดินเริ่มเลยนะครับดินเหนียว นี่ฮะโอ้โหเอาไปปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น นี่ครับบูดินเหนียวดีแท้ครับ อย่างดี นะครับ โอ้โหดินเหนียว โอ้ดินเหนียวต้องขุดได้ชันกว่านี้นะครับ ดินเหนียวเพราะดูเอ่อดูในแบบของกรมพัฒนาที่ดินนี้ถ้าเป็นดินเหนียวแบบนี้นะครับถ้าเป็นดินเหนียวอย่างอย่างอย่างนี้
อานนท์คุณวาริน
เนี่ยนะครับถ้าเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ย ประเภทดินเหนียว นะครับความลึกสามารถขุดได้ลึกสิบเมตรเลย นะครับตามแบบเพราะว่าดินเขาจะไม่พังไงครับดินเหนียวก็จะมีความลึกได้มากกว่าประเภททุกประเภทดิน มีความลึกมากกว่าประเภทดินร่วนปนทรายลึกมากกว่าดินทราย นะครับก็จะมีความลึกมากกว่ากว่าดินทุกประเภท เพราะดินเหนียวจะไม่พังนะครับ
เรื่องด่วนมาผลไม้
การชะล้างหน้าดินจะมีน้อยกว่า
นะคะคุณผู้ฟัง
กว่าดินทุกประเภท
เป็นภาพที่
นะครับ
อยากจะนำมาเล่าในเรื่องของ
และแบคโคก็สามารถไปยืน ไปยืนชิดชิดได้ครับดินจะไม่พัง แต่ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายไปยืนชิดๆนี่แล้วก็เอามือจกไปนี่ดีไม่ดีหัวทิ่มเลยนะครับ เพราะน้ำหนักของแมคโครต้องกี่ตันนะครับ พอจกมือนึงนี่ต้องต้องต้องดูต้องดูจุดที่ยืนเลยนะครับต้องเอ่อต้องดูเท้าที่ยืนเลยแมคโครถ้าไม่ใช่ดินเหนียว เพราะดินมันจะพังครับ
โรงพยาบาลถือว่าไม่พอนะคะเพราะฉะนั้น
ก็มีอุบัติเหตุให้เห็นอยู่อยู่หลายครั้งที่ว่า ผู้ขุด ขาดประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ
ช่วยหายใจเพิ่มนะคะ
ก็เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ต้องพิจารณาถึงเรื่องดินด้วยนะครับ
ก็คือพ่อค้าคหบดี ก็มาดูในส่วนของทานน้ำใจ
นะครับก็เช้าวันอังคารสดใสครับ
น้ำใจกู้ภัย
เดี๋ยวพบกันใหม่ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน สวัสดีครับ
กู้ภัยโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ เมื่อเมื่อวานนะคะที่มีหลายๆท่านก็ได้พิมพ์ขึ้นข้อความมาทาง